หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
แล้วมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่เคารพรักสุขุสุขคนครับ กับบรรยากาศ อยู่ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน ในวันที่ฝนตก เนาะ ถึงฝนถึงลมคือเก่าครับ ในวันที่ฝนตก ตอนนี้ก็ท่านที่เศร้าลิ้นไปปล่อย เบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ เบิ่งลม นี่ครับปู่ว่านะรงสาธุสาธุสาธุ นี่แหละถ้า หน้าฝนก็จะเป็นจังซี่แหละครับนี่ตกปุ๊บแฉะทันที เละตุ้มเป๊ะ เนี่ยครับ <coughs> ถ้าหน้าฝนก็จะประมาณนี้ เมืองพี่น้อง รถติงบ่ได้เลยถ้าหน้าฝนครับ เนี่ยบรรยากาศในวันที่ฝนตก อืมยุบ ยังมืดตึบอยู่ครับนั่น นะครับ ตอนนี้ก็ยังลิ้นเปาะแปะเปาะแปะอยู่ครับ บัดยามฝนบ่ตกคือยัง แข็งปกเลยดินครับ ตกมาแค่นั้นล่ะ แฉะหมดเลย นะครับ โอ้ย บ่ตกก็ร้อน ตกมาก็แฉะ ไม่ตกธรรมดา ลมมาก่อนครับ พี่น้องเบิ่ง <laughs> คุณ กับมือก่อนครับอยู่บน ลมพาไป มีผู้ใดอัปเดตไปไปน้อ นี่ครับ รู้ว่านะตรง ครับบรรยากาศถ้าฝนตกมันก็จะเละตุ้มเป๊ะ เนี่ยครับเบิ่งบ้านผีก็ไปแล้วครับนั่น เรียบร้อยเหลือที่เสาโดดๆบ้านผี อืม ว่าสิ ตอนแรกว่าสิ <coughs> แดดอ่อนๆจะพา ทีมงานเก็บของเนี่ยครับเบิ่งมันปลิว มือก่อนเด้ครับนี่บ่แม่นมือนี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก่อนไปลำ ว่าสิพาทีมงานเก็บของตรงนี้ ฝนก็มาตกอีก พุ่น ไปอยู่ทั้งเขาทั้งพุ่น ยาม กลางเว้นก็แดดแห้ง แดดแรงมากพุ่น ว่าสิ แดดอ่อนๆพาเก็บ ฝนก็มาตก ลมก็มา เอ้ยพี่น้อง เบิ่ง มัน ดัดมัดอย่างดีนั่นนี่ มันยังไป เอ้ย เป็นตาสั่งเนาะ ลมนี่ ครับ แบบนี้ต้องมีโกดังเนาะพี่น้อง ยามหน้าฝน ก็บ่มีปัญหายาม แดดก็บ่มีปัญหา เบิ่งครับ กลางเว้น เฮ็ดหยังบ่ได้ตัวนี้แดดแห้ง ฝนตก ค่ำๆก็ฝนตก อัปเดตพี่น้องไปเบิดเต็นท์สองหลัง ตั้งพี่แต่ประคาต้นขามไปแล้วนะครับเนี่ย เพราะเราอยู่กลางทุ่งนี่ครับ อู้โดมสาวหน่อยครับสองกิโลแนมไปแล้วพี่น้องเห็นบ่นะ นั่นบ้านสามหลังครับผมแนมมาสิเห็นพอดี ซูมให้ดูบ้านสามหลังครับ เห็นบ่ครับนั่น นี่ ถ้าเป็นยางรัดกันก็ห้าร้อยเมตรครับนี่ นะครับบ้านสามหลัง เนี่ยเห็นบ่ ยอดเจดีย์วัด อ้อมโนนอ้อมแก้วครับ มาพี่น้องโอ้ย พาเก็บ มันก็ต้องใช้ แรงพี่น้อง ก็ คนว่อยประจำอยู่นี่ก็มีอยู่สองคนเนาะครับ สมหมายกับอเล็ก ป๋าสมหมาย วันนี้ก็เลย ทีมงานบ่มีหยังกินก็เลย ฝนตกมาก็เลยเบิ่ง ตลาด มีปลานิลโตซ้ำสามนิ้วครับ ได้มาสี่กิโล แม่ครัวเขากำลังปักปักปัก มันสิต้มใส่หน่อไม้ ต้มใส่หน่อไม้ ปลาซีโร่ใส่หน่อไม้หลายๆเนาะกินได้หลายคน <laughs> พี่น้องมืดตึบอยู่ครับเนี่ย น่าสิมาอีกอยู่ครับนี่ คิดว่า ได้ล้างเครื่องปั่นพอดี เดี๋ยวเอาอะไรมาคลุม เอาหยังมาปก เนี่ยครับบ้านผีเหลือแต่เสา สองเสาครับ ดอกนั้นเรียบร้อย เอ้ยเนาะ โถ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  โอ้มะขามอ่อนมะขามอ่อน นี่ครับเป็น เป็นธงเป็นทุ่งครับ สายไฟหลุดลงมาเนี่ย นี่ครับ อัปเดตในเบื้องบรรยากาศถ้าฝนตก ก็จะประมาณนี้ครับเละ ตุ้มเป๊ะเบิดครับ เหลือแต่ตำหนัก ใหญ่อ้วนเสียออกอเล็ก สมหมายก็อยู่พุ่น กับ แม่บ้าน นี่ครับ อ๋อพี่น้อง คลิปนี้อัปเดตให้เบิ่งบรรยากาศยามฝนตกลงมันเป็นจั่งซี้ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องวิทูร สายจ๊วดเพชรลำเพลินหรือวิทูรเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นำนี้เด้อ เพื่อจะได้มีรายได้คือเขาครับจั่งใดเบิ่งแล้วขอให้มีความสุขความเจริญเนี่ยครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป สวัสดีครับ